เฮ้ยทุกคนครับผมนี่ผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งมานะครับเขาเอาอ่าหลอดมาแล้วก็เอากระดาษมาถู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 เฮ้ยแล้วมันก็ยืดเป็นชีส เดี๋ยวผมขอดูอีกรอบหนึ่งนี่นี่เขาเอากระดาษมาถูถูถูที่หลอดนะครับผม แล้วก็ดึงยืดเป็นชีส ทุกคนว่ามันทำได้ไหม มันต้องลองครับผม มันต้องลองได้จังหวะเนี้ยมันต้องลองละ ทุกคนว่ามันทำได้ไหมนี่ สงสัยครับผมสงสัย ได้หลอดแล้วผมว่ากระดาษนั้นมันน่าจะต้องเป็นทิชชู่นะ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะโอเคครับผมเดี๋ยวผมหาทิชชู่ก่อน ทิชชู่ไปก็ถูถูถูนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าครับ นี่ครับผมผมเตรียมหลอดละทิชชู่มาแล้วครับผม ผมจะลองดูดิว่ามันจะยืดเป็นชีสได้เหรอ สงสัยผมสงสัยเฉยๆครับ อยากรู้ไงว่าเนี่ยหลอดแค่เนี้ยมันจะยืดออกไปได้เหรอนี่ผมลองลอง ทุกคนว่ามันจะได้ไหมนะ เออ อืมยังยัง อื้อหือปวดกรามนะคุณ ปวดกรามแล้วน่ะ อื้อหือ เฮ้ยทุกคน มันยืดได้ด้วยอ่ะเฮ้ย โอ้ ปวดกรามเลย โอเคครับทุกคนเนี่ยมันยืดได้นะยืดเหมือนชีสเลย หลอดนะครับผมแล้วเอาทิชชู่เนี่ยผมว่ามันน่าจะเกิดจากความร้อนนะที่ทิชชู่เราเนี่ยมันร้อนแล้วมันก็อ่ะถูกับหลอดเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบหลอดมันยืดนะ โอเคครับผมทดลองนี้ผ่านครับผม